นะครับว่าเอ้ยต้องต้องถ่ายโซนนี้โซนเดียวนะ คือถ้ามีเวลาเนี่ยก็คือสามารถขยับ
มารถมีเวลาก่อนส่งภาพ เอาเอาถ้าเอาคอมพิวเตอร์มาปรับได้นะครับ สว่างมืด contrast เพิ่มสีอากาศได้ นะครับ แต่พอเริ่มพิธีการ
เราจะครองแผ่นดิน
ตอนนั้นขอให้รับผิดชอบในตำแหน่งที่ตัวเอง
โดยธรรม
ยืนแต่แต่ผมยังไม่รับประกาศไม่รับปากเพราะว่าข้างบนนู้นโอ้โห
คือถ้อยคำที่พระองค์ ทรงให้ไว้
เสื้อมากี่ร้อยกี่พันตัวก็ หมดหมดหมดนะครับ
ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจ เสมอมา ถ้ามีใคร
ชื่อเคอรี่ตรง
จะได้มีโอกาส
ถาม
ห้าแยก
ร่วม
ทำไม
นิดหน่องเดิน
ร้อง
คน
ไปนิดนึง
เพลง
ไทยถึง
ชาติไทย
แต่ใช้บริการร่วม
รัก
พร้อมกันนะครับ
กันได้
พระองค์อย่างนี้
นะครับอย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้รอสัญญาณเตรียมเลยครับไว้ที่หนึ่งครับขึ้นเลยครับเตรียมเตรียมเลยครับ
แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ตอนนี้รอสัญญาณ สิบแปดจุดศูนย์น
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล
นะครับ
นานา คงต้องใช้เวลาเท่า
รู้สึกที่
ชีวิตนี
ปลื้มปิติที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มา
้เพราะท่านทำ
ร่วมใจของชาวโคราชทุกคนซึ่งทำในสิ่งที่
เพื่อคนไทย
ที่เกิดปรากฏการณ์นะครับซึ่งที่ผ่าน
ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เป็นเมือง ที่เลิศล้
มานะชัย จันทรรวงทอง
ำสดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบาย เหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้